ครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผมวันนี้ เราจะมาดูความคืบหน้านะครับผมว่ากำแพงบ้านลุงเขาจะมีโครงการทำอะไรต่อแล้วก็ วันนี้ความสรุปงานวันนี้ก็ ไปถึงไหนแล้วนะครับผมอืมก็ตรง อ่าตอนนี้ ยังเหลือ ช่างอยู่คนหนึ่งนะครับกำลังเก็บงานอยู่นะครับผม ช่าง เพราะว่าตอนนี้ยังเหลืออีกนิดเดียวนะครับงานเนื้องานก็เดี๋ยวพามาดูนะ อ่าตรงนี้นะฮะตรงท้ายเนี่ย อ่าเขากำลังเขาเรียกนะจะไม่ให้น้ำเข้าไหลเข้าไปที่บ้านลุงเลยนะฮะยังยังเหลือนิดเดียวนะตรงมุมนี้กับขอบปูนเนาะขอบปูนตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมยังเหลือนะฮะ อีกกี่ถัง ยังยังเหลืออีกนิดนึงนะ ข้างในเอ้ยข้างในเสร็จแล้วนี่ ข้างในเสร็จแล้วข้างในเสร็จแล้วนะครับผม ข้างในเก็บเสร็จแล้วนะครับ อืมเนี่ยประมาณนี้นะ ข้างในเก็บเสร็จแล้วช่างตั้มก็ไปขับรถไถแล้วทางฝั่งนู้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ข้างล่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแปลว่าเหลือแค่ ตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะเนี่ย เหลือนิดเดียวกับข้างฝานะข้างฝา นะครับผม เดี๋ยวแอดก็จะมาเก็บช่วยก่อนกลับบ้านนะ นี่ฮะ แล้วพรุ่งนี้นะได้ยินข่าวว่าคุณพอลลี่ ว่าช่างสแตนเลสจะมาติดนะฮะจะมาติดตั้งอ่า อ่ารั้วรั้วสแตนเลสนะครับอ่าอยู่ข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมานะเดี๋ยวมาคอยลุ้นกันว่าสแตนเลสที่ติดอยู่ข้างบนเนี้ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ตรงต้นไม้เนี่ยนี่ <laughs> ต้นไม้นี้อยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ อ่าทางถนนหลวงนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ในบ้านลุงพลนะฮะต้น จันผานะฮะเนี่ยฮะต้นนี้ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวว่าแบ่ง เขาเขาเขาใช้วิธีแบ่ง สองเสาไงฮะแล้วก็เอาแผ่นสำเร็จมาวางข้างในนะฮะนี่เป็นแผ่นสำเร็จนะฮะตัดมาให้เข้าพอดี กับต้นไม้นะครับผมนี่เขาทำ เออตอนนี้เทปูน แล้วหลายท่านก็สงสัยว่าถ้าน้ำมารวมกันตรงมุมนี้นะครับผม ถ้าน้ำมันไหลมากองรวมไหลน้ำจะไหลตรงไหนเข้าบ้านลุงนะฮะเพื่อจะไหลทิ้งไปหลังบ้านลุง ก็จะมาดูรูตรงนี้นะฮะเนี่ยที่เป็นท่อ พี วี ซี เนี่ยครับผม อ่าเดี๋ยวเขาจะถอดท่อนี้ออกแล้วก็จะเจาะนะฮะ เจาะให้ซาเจาะให้รูใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วน้ำก็จะไหลรูนี้นะฮะ อ่า นี่คือเขาทำมาเป็นชั่วคราวนะครับผม ตรงท่อนี้แค่ว่าท่อทอดถอดถอดได้นะ น้ำก็จะไหลลงรูนี้นะเพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่ต่ำที่สุดนะครับผม นะครับผมตอนนี้เขาก็เก็บงาน อ่าตรงปูนนี้นะอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะ เก็บปูนเรียบร้อยนะแล้วทางเข้าบ้านลุงนะฮะ ก็ โอบปูนที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่านี่เป็นปูนเหลือนะฮะที่มาโอบเพิ่ม เพิ่มเนื้อเนื้อปูนขึ้นไปครับเวลาเอารถไถเข้าไถออกมันจะได้สะดวกนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะฮะนี่ก็จะเป็น อะไรนะ อันนี้เขาเรียกร่องที่เป็นเหล็กฉากนะที่วางไว้จนถึงที่แอดอธิบายไปเมื่อวานนะครับก็คือ เหล็กฉากนี้จะประมาณยาวประมาณแปดเมตรยี่สิบนะครับยาวไปถึงนู่นนะครับผมเวลาปิดประตูประตูมันสี่เมตรนะฮะก็จะดึงเข้ามา ให้สี่เมตรข้างในนะครับแล้วก็ท้ายก็จะเหลือเป็นกันชนนะฮะสำหรับประตูนะครับผม ข้างในเขาเก็บงานเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือสีนะฮะแล้วก็ ประตูสแตนเลสนะครับที่ยังเหลืองานอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูรอบๆว่าเขาทำได้สวยงามขนาดไหนนะฮะ นี่ก็คือเรา เทปูนนะไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แต่พรุ่งนี้ก็จะแกะแบบแล้วนะครับผม เนี่ยตรงนี้มาดูตรงต้นไม้นะต้นไม้นี้ก็คือเอาปูนเว้นต้นไม้อยู่นะฮะ แล้วก็เก็บปูนนะครับผมไปที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับ มาดูด้านในนะครับผม นี่ด้านใน เก็บงานดีมากนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ แอดส่องให้ดูนะครับนี่ครับ งานเสร็จแล้วครับโอ้ยยังฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บเลย <laughs> อันนี้เก็บจะส่วนหน้าก่อนนะเก็บส่วนหน้าก่อน ฝั่งนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับแค่ชั่วคราวก่อนนะยังไม่ได้เก็บเลย ก็คือทำ ให้รั้วรอบขอบชิดก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เนื้องานก็ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ พรุ่งนี้เขาเอ่อ พรุ่งนี้รอช่างสแตนเลสเข้ามานะครับเราก็จะได้มาลุ้นกันนะครับ <coughs> ว่าสแตนเลสที่เขาทำหน้าบ้านลุงเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม วันนี้ แอดก็อะไรนะ ไป ทำหลังบ้านให้คุณพอลลี่นะครับยื่นสร้างรายได้ให้ทุกคลิปนะครับผมก็ใช้เวลา นานเหมือนกันนะครับแต่ถ้าตัวตอนสมัยแอดทำเองนั้น แอดไปถามหาคนไหนให้ช่วยก็เขาไม่ช่วยนะฮะพอดีเขาไม่ว่างนะครับว่าถ่ายคลิปนะครับก็เลยถามใครไม่ได้ก็เลยทำเองนะฮะ ก็เหมือนคุณพอลลี่นะฮะก็ เข้าไปเปิดสร้างรายได้ทุกคลิปแล้วก็คลิปไหนที่มีปัญหานะฮะเพราะว่าหลายท่าน <coughs> อย่างพี่โสดาก็โดน ปิดสร้างรายได้ไปประมาณเดือนหนึ่งครับเพราะยื่นผิดนะครับผมผมกลัวว่าคุณพอลลี่จะยื่นผิดนะครับก็เลยเข้าไปทำให้ให้เรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะก็ตอนนี้ออกมาสวยงามมากนะ เดี๋ยวพาเล็งดู เนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับผมมุมนี้นะมุมนี้เพราะว่าเขายิงอ่า อ่าเลเซอร์นะครับผมจับนะครับจับระดับเรียบร้อยนะครับ <coughs> แล้วข้างบนนี่ครับผม ก็อยู่เสาก็ อ่าได้ระดับนะครับเพราะว่าเขาวัด เลเซอร์เลยนะครับตอนนี้สมัยนี้ก็ทันสมัยนะครับผม โอ้ยฝนมาแล้วนะครับเอ้ยฝนมาจริงด้วย ฝนมาจริงด้วยครับผมนุ่นขาวแล้ว แล้วไปหลบอยู่มุมไหนกันทีนี้ฝนมาแล้วจ้ะ ฝนมาแม่ฝนมา ฝนมานะครับ ช่างฝนมาเด้อ เก็บของก่อนเด้อผู้ช่างฝนมาแล้ว เออ พอดีช่างเหลือ เหลือปั้นเหลือปั้นสุดท้ายนะเหลือปั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม เอาใจช่วยกันนะครับว่า อ่า นี่นะ นี่ฮะ อืมนี่ก็คือสัญญาลูกผู้ชายนะครับผมอืม ป้ายครับจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จนะครับผมอืมฝนก็มานะครับผม อืม
ฝนตกนะคะฝนตกนะคะ
ฝนตกเก็บกล้องเลยเก็บกล้อง
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บกล้องด่วน นะฮะตอนนี้ อ่าฝนเป็นใจจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ <coughs> มีลม มีลมพายุมาแล้วครับ ครับผมสรุปงานวันนี้ก็คือเราได้งานประมาณนี้นะครับก็ อ่า อะไรนะ อ่าวันนี้ <laughs> ช่างไปพักผ่อนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เกินห้าโมงมาแล้วนะฮะ นะครับฝนตกมากฝนตกครับเดี๋ยวแอดหลบฝนฝนก่อนนะครับ สุดยอดมาก ฝนมา <coughs> โอ้ฝนมาเลยนะครับผม โอ้ นะ อืม โอ้ครับพายุฝนมาเลยครับรั้ว รั้วเสร็จก็คือฝนมาทันทีเลยนะครับ อืมตอนนี้บรรยากาศเดี๋ยวพาให้ดูบรรยากาศฝน ลมพัดแรงมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มากับความชุ่มฉ่ำนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ